โอเคเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยไอ้แบงค์ใจเย็น โอเคลูก
ไฮดรอลิกฮะ
โอเคเดี๋ยวเคลื่อนพลใน3 2 1โอเคเดี๋ยวรันเข้าบัมหลังจากที่พี่นี่นะผ่านรันเวย์ไปแล้วอ่ะเข้าสู่เส้นเหลือง
ไว้ชิดไว้ชิดไว้หนุ่มชิดไว้
ใครที่แบบอยู่ใกล้อลันก็เอาตัวแรกเลยนะ
ชิดไว้ชิดไว้อย่าห่างเกินชิดไว้ชิดไว้ ชิดไว้ชิดไว้หนุ่มชิดไว้
คอยดูไอ้นี่ไว้ซูตานไว้แล้วก็คอยดูอลันไว้
6 กับ 5ชิดไว้ ชิดชิดเลย
อลันเอาเลยก็ได้อลันอ่ะ คอยดูรถตำรวจไว้ด้วยแล้วคอยดูขบวนตัวเองไปด้วย
ด้านหลังครับผมด้านหลังด้านหลังมาแล้วด้านขวาปีกขวาปีกขวา
โอเคปีขวา
ปีกขวา
อ้าวมาปีกซ้ายก็เสร็จดูดิ
เอา
โอ้เอาใจเย็นใจเย็นเอาใหม่เอาใหม่
รถไอ้นี่เองอ่ะ
มาจากขบวนใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คอยดูรถอลันไว้อ่ะแบบจะเข้าทางไหนเตรียมปิดเลย
ชนซูตานเฉยเลย
เมื่อกี้ผมหันไม่เจอ
เอ่อ05กับ06มา
ถ้าเข้าหลังอ่ะหลังก็ดูไว้ถ้าเข้าแบบจากด้านหน้าเพื่อนสองคนก็เตรียมนี่
เหมือนเดิมเหมือนเดิมจับเหมือนเดิมจับเหมือนเดิมจับเหมือนเดิม แต่นี่ชิดกว่าเดิมหน่อยนะชิดกว่าเดิมชิดกว่าเดิมเลยแบบชิดเลยติดเลยอะ เออ
ไม่ต้องคิดมากนะเดี๋ยวเผื่อแม่งปิง
ประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยว
Let's go
ไปเลย ประธานโทษ เดี๋ยวเตรียมออกขวา
เนี่ยจังหวะนี้แหละเข้าจะชิดไว้เข้าจะชิดไว้จังหวะนั้น
มาแล้วมาแล้ว
มาละมาละ
โอ้ฟัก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 
ขาดผมไปได้ไงวะ
ไม่ต้องไปบัมหมดนั้นเอาแค่คันเดียวพอ
ไปไปไป กลับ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 ขบวนกลับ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 ขบวน
กับพอลูกขบวน
มาแล้วปีกซ้าย ไม่ออกขวาออกขวาไปแล้ว03 03
หกหก เอามาเอามา
มาละ
แตก
จริงๆอ่ะหกต้องขึ้นหน้ามาเดี๋ยวจัดขบวนใหม่ หกถ้าเห็นเข้านี่เองแบบเตรียมแบบเหมือนเอาตัวเข้าแรกอะนึกออกปะนึกออกปะ โอเค สุลต่านขับตามรถพี่ไว้ มองพี่อย่างเดียวสุลต่านอะไม่ต้องไปมอง
มาแล้ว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 
น่าจะเอาไอ้นี่มานะมอดรถไม่พังมาให้พวกผม จะไม่ต้องซ่อม
ไม่ได้ใช้อะดิ ไอ้ตรงนี้อย่าเพิ่งบัมเดี๋ยวแม่งตกทะเล ขี้เกียจกู้อีก
<laughs> โอ้โหเกมผมค้าง
รถตำรวจจะพังแล้วว่ะอะไรวะ โอ้ยสี่ก็ควันขึ้นละ
โอ้พี่มันควันขึ้นก็จริงแต่มันเหลือเยอะนะ
ใช่เหรอ
เหลือเยอะมากอะพี่เหลือแบบคอนหลอดอะ
รถตำรวจคอยนำไอ้นี่ไว้ไอ้สองกับสามอะนำซูตานไว้ เดี๋ยวเตรียมออกขวา
โอ้โหไอ้03 ทำอะไรอะ
ไม่ต้องเร็วมาก ไม่ต้องขับเร็วมาก เอาละเอาละ
มาแล้ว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 
โอเค
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป0 0 0 5 ไม่ต้องไป
นั่นแหละนั่นแหละ
05
ความไปดิ
ไปต่อไปต่อ
ไม่ต้องไป 05ไม่ต้องไป
05ไม่ต้องไป
0 0 5 กลับมา05 กลับมา05กลับมา
คอยดูหลังอย่างเดียว ใจเย็นใจเย็น
เชี่ยนี่
เชื่อ
มึงฟังดิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยเฮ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 ้ย
โอ
เอาใหม่เอาใหม่มา
้
จัดรูปขบวนก่อน ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อย
05ชอบร้านน่าจะตีตูด
สวัสดีครับ
บอกว่าไม่ต้องไปไม่ต้องไป
พี่เจฝั่งนู้น
ไป
ๆเดี๋ยวพี่จะแบบบอกระยะการในนี้ดูสมมติอารันมาจากข้างหลังอ่ะสมมติมาจากทางซ้ายนะ
เพื่อ
สมมติอารันมาจากทางเนี้ยมาทางซ้ายอ่ะแล้วจะเข้ามาทางเนี้ย
ลงไปหน่อยลงไปหน่อย 05 06ลงไปหน่อย
เดี๋ยว 05 ถ้าเข้ามาทางเนี้ย05ก็ขึ้นมานิดนึงให้ชนรถเองอ่ะแล้วอารันก็จะหยุดเองเองก็ขับขบวนเข้าลูกขบวนต่อคันอื่นจะแบบอยู่ในขบวนอยู่แล้วไม่ต้องไปแบบ
เออ
เอ้ย
ไล่บัมถึง2-3คันขนาดนั้นเข้าใจไหม
รถพัง รถพี่รามพัง
ใช่เหรอ
เอาแบบเอาแบบให้มัน
สมมุติถ้าเข้าจากข้างหน้าเอ็ดเวิร์ดก็ขึ้นหน้าไปเลย ขึ้นหน้าไปให้ชนเอ็ดเวิร์ดอ่ะไม่ต้องชนรถไอเนี่ยคนของกลาง
คือเราเน้นให้มันอยู่ในขบวนอะ
อ่า รถอลันพังแล้วเหรอ อะไรวะ
จ้าทำไมเป็นงั้นอะ
แค่บัมแบบ
ช่างอยู่วะเนี่ยช่างอ่ะ
รวมกันบัมทีเดียวก็ระเบิด
อลันไปเอาอีกคันมาเลยช่างแม่งไม่อยู่
พี่รันบอกให้ไปเอาไง
แบงค์ใจเย็นดิแบงค์
เราน่าจะให้ LS มาฝึกกับพวกเราแล้วนะพี่
อืม
แล้วพี่ต้องการคนเพิ่มไหมอะ
พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
เออคนไปปั๊มอะไรเงี้ย
พอแล้วพอแล้ว ถึงวันจริงแล้วจะแบบ
นัว
นัวแหละไม่รู้เรื่อง โอเค
เนียนนัว
นัวอร่อย
นวลเนี่ย
เดี๋ยวฝึกอีกรอบหนึ่งวนอีกรอบหนึ่งไป
แป๊บนึงพี่ ก็รอพี่อลันไม่ใช่
ฝึกไอ้นี่ไงจัดขบวนไว้
อืม
จริงๆน่าจะใช้มอสไหนเนี่ยล็อกความเร็ว
แล้วทำไมไม่วิอ่ะ เดี๋ยว สามคันอ่ะ
มันไม่โกงเกินอ้าวจะไปมา
อ้าว
มอดอะไรนะพี่
อ้าว ทำไมพี่ไม่ไปกันอ่ะ
อ้าว
สามคันหลังอ่ะ
อ้าว
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
<laughs> งงเนี่ย
กำลัง
ก็
ผม
ก้มเล่น
รอพี่มิ
ดูแช
โทรศัพท์
วถามอยู่
ทอยู่ผมดูแชทอยู่อยู่ดีมีใครทักมา
อยู่อะ
อ่า
ไม่รู้ผมขอโทษผมขอโทษ
เหมือนก้มเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้มองกระจกเลย
ผมยังอ้าว
นั่น
<chuckles>
นั่น
ไป
เมาแล้วขับ
พี่คิดว่าพี่รันจะไม่มาไงผมเลยดูโทรศัพท์
อืม
เดี๋ยวบอกขวาชะลอเลยทางขวาทางซ้ายเร่งความเร็วขึ้นนิดนึง อ่า
ผมค้าง
เนี่ยไอ00005อ้าวค้าง the fuck
เออพี่มีคนมาร้องเรียนแล้ว
05 อ้าว
มองเรียนอะไรอีกอะ
โอ้อานนท์ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ ไม่ใช่อานนท์ไม่ใช่อานนท์ไอ้สองตัวนั้น
อ้าวเหรอ
หยุดก่อนพี่หยุดก่อนหยุดก่อน
ที่มันมา หมิ่นประมาทพวกผมอ่ะมันบอกว่าจัดคดีมั่ว
ไปผมไปเคลียร์เอง
อะไรวะ
ไม่พี่ผมไปเดี๋ยวพี่เรา
มันก็หมิ่นประมาท
มัน
ฝึกกันก่อนไหมไปบอกให้มันรอก่อนแป๊บนึง
ไม่
เดี๋ยวกูไปเคลียร์เอง
เราต้องให้พี่มิ้นมาเคลียร์
ให้พี่มิ้นท์กับแกลลี่ไปเคลียร์ดีกว่าเราฝึกกันอยู่
อืม
พี่มิ้นแกตีป้อมอยู่ดิ จะไปเลยพี่
พี่เอเจมินบอกให้ผมมาเรียกอ่ะ
อะ
ใช่เหรอ
อ่ะนั่นไงเรียบร้อยเขาเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาผมไปเองก็ได้พี่เคลียร์แป๊บเดียว
<chuckles> เรียกใคร ผมไปด้วย
ไปด้วย
ไปมัน
จะไปทำไมต้องเยอะแยะอยู่ซ้อมนี่แหละ
ไปเลย
โอ้ โอเคเดี๋ยว
เดเมียนไป
เพราะว่าผมเห็นรถระเบิดอะควันขึ้นเลย
โอเคเดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อกัน
อ้าว